วิวดีอะดูวิวดิ สร้างเสร็จหรือยังวะ คิดว่าสร้างเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วล่ะเนาะ สวัสดีค่ะ แนนยูนบ้านค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วัดอะไรวะ ตอนนี้เราก็รู้ชื่อวัดแล้วนะคะ วัดเขาบ่อค่ะ ไป ไม่ต้องถอดรองเท้านะ สร้างเสร็จหรือยังวะ คิดว่าสร้างเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วล่ะเนาะ
ใช่ไหมเซลฟี่มาไหมอ่ะ
แต่เหมือนยังไม่ได้ลงสี อันนี้คืออะไร ลูกแก้วอะไรอ่ะ
แก้วพญานาคเลย
ลูกแก้วอ่ะ
ด้วย
แก้วทำอะไร
ช็อต
เข้าเข้าไปข้างในดีกว่าเร็ว
ไอ้
ไป มีการบิ้วด้วยการเปิดเพลงนะคะผู้เย็นเนาะ
ป้าเพลง
เย็นเนาะไม่เอา ใช้คืออะไรอ่ะ แก้ว
ลูกแก้วเนี่ยนี่เขาเรียก
อ้าวเขาปิดเพลง
อะไรวะ อะไรวะ
แก้วคนเล็ก
เออแก้วคนเล็ก
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ใหญ่จัง
อยู่ในตระกูลควอตชนิดหนึ่ง
พวก พวกเนี้ยเขาบอกว่าอีกประมาณอีกอีกล้านปีมันจะกลายเป็นทอง
หรอ
ใช่
ล้านปีเลย
ถ้ามึงอยู่ถึงนะ
ไม่ถึงอ่ะ ตายก่อน
มันจะถึง มันจะไม่เหนื่อย เขาบอกว่าอยู่ เดียว โถไปสัตว์บุรีมึงโถไป ประกาศครับผม
ประกาศครับ
เสร็จตอนไหนได้ครับ
มันมันมันช้ากว่าพวกนี้นี่
อ๋อ
คือคือเราต้องตกแต่งนะ
ครับ
แต่ว่าทำไอ้นี่มันไม่ช้าหรอก
อ๋อรอบข้างพวกเนี้ยนะ
ติดไอ้นี้ไม่ช้าเราติดสักยี่สิบวันก็เสร็จนี่ เราต้องดับหินลาวอะไรนี่ดับแบบเนี้ย
ใช่เห็นบันไดจากข้างบนแล้ว
ดับขึ้นไปนู้นเลย
แต่ว่ายังไม่รู้ทีว่าจะลงมายังไง
ดับขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ไปไปไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมตรงนั้น
ของศูนย์อันนี้ใช่ไหมศูนย์วัฒนธรรม
ไม่ไม่ของเนี่ยของวัดนี่
อ๋อของวัด
นี่เนี่ยเดินเดินวัดเขตวัด
อ๋ออันนี้อันนี้ก็ของวัด
ไม่ไม่ เทียมเทียมเทียมนั้นแหละเทียม
อ๋อ
กำแพงนั้นนะ ฝั่งนี้เป็นของวัดแหละ
อ๋อตรงนี้
ไอ้นั่นเป็นสถาบันก็
กำลังคิดอยู่ว่า
อืม
จะทะลุไปหากันหรือเปล่า
อ๋อ
ตอนแรกคิดอย่างนั้นเลย
คือคือเวลาหลวงพ่อเลยเลยเลยพูดกับผอว่าเวลาเรามีโครงการอะไรนั่นนะ พอเรามีโครงการเราจะเข้าแผนร่วมกัน
อ๋อครับ
คือเวลาเขามาเที่ยว สถาบันมาชมนะทัศนศึกษาเขาก็มาเที่ยวไอ้นี่ด้วย
อ๋อ
ถ้าเขามาเที่ยวนี้ มีงานสมมติว่ามีงานไอ้ ไอ้นี่เขาก็ไป ชมพิพิธภัณฑ์ด้วย
อ๋อได้พอดีเลยมันพอดีเลย
ของวัดกับ
ตอนแรกขับมาตกใจรั้วไม่เหมือนเดิม ทำรั้วใหม่ด้วย
นี่นี่ประมาณเจ็ดสิบสอบแล้วนี่นะ
ปูนเจ็ดสิบสอบ
เนี่ย เจ็ดสิบสอบนะดับนู่นดูดูลองคิดดู
สูงมากเนี่ย
นั่นน่ะ
วันนี้เสริมขึ้นมาหมดเลยไม่ใช่ของเดิม
ใช่
ว้าว
เพราะมันจะจะจะดับเสร็จแล้วนี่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 ล่อไอ้นี่ จะทำรั้วนะแล้วก็ดับเสาทำรั้ว
พญานาคนี่หน้าตาไม่
ฮะ
วัดทั่วไปนะ จะไปทางงูมากกว่าพญานาคที่นี่
งูไหม
มันมีมีเสร็จอะไรเรียบร้อยนะเนี่ยพญานาคแบบนี้
อ๋อ
อ๋อนี่คือจริงๆครับ
นี่นี่คือพญานาคนะ แต่ที่ที่เป็นอยู่ตามโบสถ์ตามอะไรนั่นนะนั่นเขาเรียกศิลปะ
อ๋อศิลปะ อ๋อพญานาคพญานาคจริงคือต้องอย่างนี้
ศิลปะ พญานาคจริงก็คืองู
อ่าครับ
อันนี้มันยังเป็นศิลปะอยู่อีกนี่นะ
ต้องงู
ครับ
ถือว่าเราเป็นศิลปะ
ครับ
แต่พญานาคจริงๆก็คืองูใหญ่
อ๋องูใหญ่เลย
แต่ว่าเขามีมีหอนมีมีเครื่องประ มีหอนมีอะไร
มีเครื่องทรงของเขา
นั่นแหละ
ครับ
แต่ แต่ที่จริงๆก็คือ คืองูแบบนี้ แต่ที่เรามาทำมาทำเครื่องประดับไอ้นี่ก็คือคือถือว่า
งูนะ
มันเป็นศิลปะขึ้นมาอีก
ครับ
แต่แต่จริงๆก็คือ เพราะคนแถวนี้เขาเขาเห็นนะทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่
เห็นเหรอ
นั่นนั่นนั่นบ้านบ้านหมอธวัชชัยนะเห็นไหม
ครับ
และที่หลังบ้านแกแกมาเล่าอยู่แกมานี่บ่อย
เจองูอะไรใหญ่ๆ
แต่ว่ามันมีลาน มีลานพญานาค แล้วเวลากลางคืนน่ะ พวกพวกพวกคนไปไปไปตกเบ็ดอยู่ที่ตอหม้อนั้นนะ
ครับ
เขาเห็นพญานาค
อืม
ตัวตัวขนาดนั้นแต่แต่ที่จริงไม่รู้ว่าตัวเล็กขนาดไหนแต่ว่า
จริงๆแล้วพญานาคอาจจะอยู่ในทะเลใช่ไหมไม่ใช่แค่แม่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เว้ยตามประวัติของพญานาคเขามีเขาที่ว่าเขาเกิดเขาเกิดตามเขามีเกิดในน้ำก็มี
ไม่อ่ามันมัน
เขาแยกจำพวกอีกอ่ะ
อ๋อ
มันแยกจำพวกมีหลายจำพวก
ใช่
ไอ้
ว้าว
ไอ้นี่ไอ้นี่พญานาคนี่ที่หลวงพ่อสร้างเนี่ย อ่าจำพวกวิรูปักเข คือเป็นพญานาคสาย สายพระโพธิสัตว์
เอาสายพระโพธิสัตว์
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
ครับ
แล้วก็ มีคนเฟลนิดหน่อยนะครับที่ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จแล้ว
แต่คิดว่าเร็วๆนี้ก็น่าจะเสร็จครับ ยังลงอยู่เลย ตรงนี้จะเป็นถนนหลังศูนย์วัฒนธรรมนะครับ
แล้วเราขึ้นมาได้ไม่ใช่เหรอคะ
ก็เหมือนจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้แหละ
ที่เราลอยกระทงหรือเปล่า
ใช่ ใช่แล้ว
บู้หกไง
ไม่เราอยากรู้ไงว่าเป็นยังไงที่ท้องพญานาค
<laughs> ไม่เราไม่ใช่ลูกถิ่นนั่นแหละ
ทางยังไม่เสร็จนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อ่าบิลคาเฟ่
แต่ข้างหน้าเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวขอยอ
เขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยเขาปิดไป
ก๋วยเตี๋ยวขอยอ เอาเมนูมาดูหน่อยติ
นี่ มีเครื่องปรุงมาด้วย
มีอะไรบ้างนะ โอ้โห ก็ไม่แพงนะคะ ก็สี่สิบห้าสิบเนาะ แต่วิว วิวดีอะดูวิวดิ
แต่ไปหนึ่งบทเพลง
<laughs> แล้วก็มีเพลง <laughs> มีคนร้องเพลงให้ฟังด้วย
ใช่
โอ้โห เยอะอยู่นะสี่สิบบาท
อืม เยอะมาก
แดกสิ รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติไม่เหมือนเดิมแล้วพวกกูแดกไปแล้ว
<laughs>
เออรสชาติตามที่กูปรุงกัน
ไปไหนกันนะ ไปไหนกันคะ
ไปไหนไม่รู้อะเอาเสื้อไป
<laughs> ตรงนี้คือจุดชมวิวเกาะยอนะคะ สวยมาก จริงๆอยากเดินไปถ่ายรูปตรงนั้นแต่ ลุงบอกว่าสะพานมันหัก ก็เลยไม่กล้าไป สวยมาก เนี่ยฝนใกล้จะตกแล้วเนี่ยเห็นดำๆนี้ไหมนี่ก็คือ ฝนตกแล้วกำลังไล่เรามาแล้ว ตอนนี้ถึงไหนแล้วเจ๊
ท้ายเกาะยอ
ท้ายเกาะยอแล้ว โอเค
ก็เวียนออกไปข้างนอกแล้ว
เออ อันนี้จะสุดทางแล้วเหรอ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอวัด ก็ขับทะลุวัดไปเลย
อ่าฮะวัดอะไร
วัดอะไรแล้วเมื่อกี้วัดไทยเลยเหรอ วัดไทยย่อ
อ๋อ วัดไทยยอ
อ่าตรงนี้ก็เป็นวัด วัดอะไรนะวัดท้ายยอนะครับ ก็เป็นวัดที่อยู่ลึกสุดของเกาะยอ นะครับ สังเกตจากอาคารนะครับ ก็ มีความคลาสสิกสูงมาก นะครับ ในเรื่องของเรื่องราวของวัด ก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เรื่องราวของวัด ก็จะเป็นกุฏิแบบหมู่เป็นเรือนไทย แล้วก็ เหมือนจะมี บันไดขึ้นไปข้างบนด้วย ไม่แน่ใจว่าบันไดนี้ไปไหนเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ทางไปห้องน้ำแน่ๆ
พอขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะเจอเจดีย์เขาวิหารนะคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ คือเป็นสถานที่เก่าแก่แหละ ขลังมากนะคะ ว่าตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกแล้วด้วย กำลังถ่ายรูปกันอยู่เนาะ ด้านหลังก็เป็นเจดีย์ โอเคค่ะ วันนี้แนนกับเพื่อนๆต้องกลับกันก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางนี แล้วก็ subscribe ข้างล่างให้แนนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ